สวัสดีค่ะค่ะวันนี้ค่ะก็อยู่กับเซลล์ปีใหม่นะคะอีซูซุเชียงรายโดยกลุ่มนกเงือกสาขาเทิงเช่นเคยค่ะสำหรับวันนี้ค่ะตอนนี้นะเจอกันช่วงเที่ยงค่ะปีใหม่อยู่ที่โชว์รูมอีซูซุสาขาเทิงนั่นเองนะคะซึ่งช่วงนี้โชว์รูมของเรานะคะก็อยู่ระหว่างการปรับปรุงครั้งใหญ่เลยนะคะ ซึ่ง ตอนนี้นะคะก็เห็นไหมโชว์รูมของเราก็เริ่มจะเป็นสีเทาใหม่ <laughs> เรียบร้อยแล้วแลดูสวยงามลงตัวมากๆแลดู modern มากเลยนะคะก็ นัดขึ้นอยู่ประมาณวันที่ 8 มีนามั้งนะคะกำหนดการแล้วเสร็จนะคะก็ รอรับชมนะคะ New Showroom Isuzu สาขาเทิงของเราเร็วๆนี้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะเจอกันแบบนี้นะคะก็ไม่พลาดเลยค่ะที่จะพาทุกท่านนะคะไปรีวิวรถอีกแล้วสำหรับคันที่จะพาไปรีวิวในวันนี้นั้นนะคะก็จะเป็นคันที่จอดอยู่ด้านหลังปีใหม่ตอนนี้เลยนะคะเป็นรถรุ่น Spark 4x4 3.0S นะคะเห็นไหมคะ แต่งสไตล์ออฟโรดหล่อจบครบออกจากศูนย์กันเลยทีเดียวนะคะสำหรับคันนี้สเปคล้อแม็กยางนะคะ จะเป็นสเปคไหนนะคะแต่งอะไรมาบ้างเดี๋ยวปีใหม่พาทุกท่านนะคะไปรับชม detail รายละเอียดสำหรับคันนี้ใกล้ๆพร้อมๆกันนะคะกับ Spark 4x4 3.0S กับสีบรอนซ์เงินนะคะคันนี้ราคาเฉพาะตัวรถของเขาอยู่ที่ 687,000 บาทนั่นเอง เดี๋ยวเราไปรับชมใกล้ๆพร้อมๆกันเลยนะคะ ไปกันค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ Spark 4x4 3.0S นะคะสีบรอนซ์เงินค่ะ Bohemian Silver คันนี้ราคาเฉพาะตัวรถของเขาอยู่ที่ 687,000 บาทนะคะสำหรับคันนี้นะคะแต่งสไตล์ออฟโรดจบครบออกจากศูนย์เลยทีเดียวนะคะคันนี้แต่งอะไรมาบ้างนะคะเราไปดูใกล้ๆกันนิดนึงตัวนี้นะคะเริ่มต้นเลยนะคะใส่ในส่วนของ คิ้วล้อมานะคะ คิ้วล้อปักหมุดด้วยนะคะขนาด 6 นิ้วใหญ่ๆและดูออฟโรดมากๆสวยลงตัวเลยนะคะในส่วนของแม็กตัวนี้นะคะเป็นแม็กซีอุสนะคะขอบ 16 นะรัดด้วยยางแฮนด์กุ๊กค่ะตัวนี้ซีรีส์ยางของเขาอยู่ที่ 245/70 นะคะเป็นยางออฟโรดเลยนะคะพร้อมลุยนะตัวนี้ค่ะ เห็นไหมคะ จบหล่อมากนะคะ ในส่วนของด้านหน้าค่ะตัวนี้เห็นไหมตัวนี้ใส่ในส่วนของกันชนหน้าสไตล์ออฟโรดมานะคะ แลดูพร้อมลุย สวยงามจริงๆนะคะแล้วก็ในส่วนของสไตล์แต่งสีดำตัดกับสีบรอนซ์เงินก็ถือว่าเข้ากันได้ลงตัวมากๆเลยนะคะแต่สำหรับรุ่นนี้ค่ะมาดู detail ในส่วนของตัวรถนิดนึงค่ะตัวนี้ไฟหน้าของเขานะคะเป็นไฟหน้า multi-reflector ค่ะ ไฟของเขาเป็นไฟตราเพชรนะคะ แสงจะเป็นสีเหลืองนะคะ ก็ให้ความสว่างไสวชัดเจนนั่นเองนะคะ แล้วก็ดีไซน์ไฟเลี้ยวนะคะ ดีไซน์ให้แยกจากโคมด้านบนมาอยู่ด้านล่างค่ะ ออกแบบยังเป็นแนวนอนนะคะ รับกับในส่วนของไฟตัดหมอก ซึ่งตัวนี้ค่ะเป็นเกรด S ยังไม่มีไฟตัดหมอกมาให้นะคะ แต่ก็จะมีช่องให้เรานะคะสำหรับไปใส่ไฟตัดหมอกเพิ่มเติมได้นั่นเองนะคะ และถัดมาค่ะในส่วนของตรงนี้นะคะ กระจังหน้าค่ะ Double Dimension เป็นสี two-tone นะคะ ดีไซน์มาล่าสุดเลย มีลักษณะเป็นสีดำเมทัลลิกตัดกับสีเทา dark grey นะคะ มาพร้อมกับโลโก้ Isuzu โครเมียมขนาดใหญ่ค่ะ มองดูดีไซน์ของเขาจะมีลักษณะยังคงความเป็นเขี้ยวสองชั้นขนาดใหญ่นะคะ ผสมผสานกันกับในเรื่องของช่องระบายลมนะคะ ที่มีขนาดใหญ่ก็ช่วยในเรื่องของการระบายความร้อนของห้องเครื่องได้ดียิ่งขึ้นด้วยนั่นเองนะคะ มองมุมนี้นะคะ กับกันชนหน้าออฟโรดก็ หล่อไม่เบาเลยนะคะตอนนี้ <laughs> มามองมุมนี้กันบ้างนะคะ ในส่วนของคิ้วล้อใหญ่ขนาด 6 นิ้วปักหมุด กับแม็กยางสไตล์ออฟโรดพร้อมลุยนะคะ หล่อครบจริงๆ ไฟเลี้ยวค่ะ ตัวนี้อยู่ด้านข้างซ้ายขวาโลโก้ Spark 3.0 เป็นสติกเกอร์อยู่นะคะสำหรับรุ่นนี้ กระจกมองข้างซ้ายขวาค่ะ รุ่นนี้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ มือจับรุ่นนี้เป็นสีดำด้านนะคะ ก็ใส่เพิ่มเติมในส่วนของ เบ้ามือจับดำด้านเพิ่มเติมให้ลูกค้าด้วยนะคะ สวยจบครบจริงๆนะคะ ไปดูในส่วนของช่วงล่างนิดนึงค่ะ ตัวนี้เป็นแชสซีขนาดใหญ่ออกแบบมาให้มีลักษณะสอดประกบกัน3ท่อน ก็ช่วยในเรื่องของการบรรทุกน้ำหนักได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ และในส่วนของช่วงล่างสุดเลยค่ะ ตัวนี้เห็นไหม ตัวนี้นะคะจะมีลักษณะเป็นแหนบเนื้อเพลานะคะ ก็มีแหนบมาให้ทั้งหมดอยู่กี่แผ่นกันนะ มีทั้งหมดอยู่3แผ่นนั่นเองนะคะ ส่วนด้านหลังค่ะ ตรงนี้นะคะโลโก้ 4x4 Diff Lock นะคะ เป็นสติกเกอร์นะคะ โดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ของประจำรุ่นตัว 4x4 เลยนะคะ ไฟท้ายค่ะ ตอนนี้โคมของเขาดีไซน์มาล่าสุดเป็นเอกลักษณ์ประจำรุ่นของ All New Isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลกนะคะ มาพร้อมกับโลโก้ DDI ที่เป็นสติกเกอร์อยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะที่เราใส่เพิ่มเติมเข้ามาในส่วนของกันชนท้ายออฟโรดนะคะ ให้แลดูพร้อมลุยมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ ประมาณนี้ก็ถือว่าหล่อจบครบจริงๆค่ะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจนะคะ สอบถามโปรโมชั่นเพิ่มเติมก็สามารถ inbox หาปีใหม่ค่ะ ตามลิงก์ในล่างตรงนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวพาทุกท่านค่ะไปรับชมในส่วนของ detail รายละเอียดด้านในนิดนึงนะคะ เน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งคันนี้ค่ะ ราคาเฉพาะตัวรถของเขาอยู่ที่ 687,000 บาทนั่นเองนะคะ ตัวนี้นะคะกุญแจของเขาจะเป็นกุญแจ แบบนี้นะคะ เปิดไปดูด้านในนิดนึงนะคะ ที่แผงประตูค่ะ ที่พักแขนนะคะ จะเป็นแบบ soft touch หุ้มด้วยผ้าเป็นผ้าพรีเมียมนะคะ ปุ่มควบคุมต่างๆ ค่ะ ออกแบบมาใช้งานง่ายสะดวกสบายยิ่งขึ้นนะคะ กระจกมองข้างซ้ายขวานะคะ ปรับไฟฟ้ามาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ อันนี้ก็ ปุ่มนี้ก็เวลากดลง เป็นปุ่มป้องกันการเปิดการเลื่อนกระจกขึ้นลงในฝั่งของผู้โดยสารก็คือฝั่งนู้นนะคะ ถ้าเรากด ไอตัวนี้ลงนะคะ ฝั่งนู้นจะไม่สามารถเลื่อนกระจกขึ้นลงได้นั่นเอง ซึ่งตอนนี้เราก็ติดฟิล์มใหม่อยู่นะคะ ก็ห้ามเลื่อนกระจกขึ้นลงเป็นเวลา 7 วันนั่นเองนะคะ ล็อกปลดล็อกปรับกระจก มองข้างซ้ายขวาเป็นไฟฟ้ามาให้แล้วเรียบร้อยนะคะด้านล่างก็ใส่ขวดน้ำได้ 1.5 ลิตรกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับรุ่นนี้ค่ะในส่วนของคอนโซลนะคะ ก็จะ มาพร้อมกับในส่วนของถุงลมนิรภัยนะคะด้านข้างด้านหน้านะ <laughs> คู่หน้าซ้ายขวานะคะ เครื่องเล่นรุ่นนี้เป็นเครื่องเล่นขนาด 1 ดินนะคะ ก็อันนี้จะเป็นในส่วนของ คันล้อแม็กนะคะน็อตล้อแม็กเนาะ ก็ใส่มาให้ลูกค้าด้วยนะคะ อันนี้เป็นช่องใส่ของอเนกประสงค์จะใส่อะไรก็ได้ไง <laughs> ค่ะส่วนมานะคะต่อมานะคะ ในส่วนของด้านล่างนี้ก็จะเป็นในเรื่องของระบบแอร์เป็นแอร์ manual 3 จุดนะคะ ที่ทางลมแอร์พัดลมแอร์และน้ำยาแอร์นั่นเองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นปุ่ม AC เมื่อเราเปิดแอร์ก็กดปุ่ม AC ด้วยนะคะ เพื่อให้ห้องโดยสารเย็นเนาะนี่ก็จะเป็นนะคะก็ เสียบเวลาเราติดตั้งกล้องหน้าก็เสียบตรงนี้ก็ได้นะคะ เมื่อก่อนจะเป็นช่องเสียบ จุดบุหรี่นะ แต่ตอนนี้ก็เป็นช่องไฟอเนกประสงค์ละกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นปุ่มปรับ ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อนะคะ หรือ Traction Command ปกติขับขี่ทั่วไปจะอยู่ที่2 High นะคะ หมุนได้เลยความเร็วไม่เกิน 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ ต้องการเปลี่ยนเป็น four low กดลงแล้วก็บิดนะคะพวงมาลัยตั้งตรงใส่เกียร์ว่างนะคะ กดลงแล้วก็บิดจาก four low เป็นสี่ high ก็ต้องกดลงเหมือนกัน เพราะว่าถ้าเราไม่กดมันก็จะไม่ไปประมาณนี้นะคะ หลักเกณฑ์การใช้งานง่าย ๆนะคะ แต่ ในส่วนของตรงนี้นะคะ เราก็จะมาพร้อมกับระบบ diff lock นะคะ มั่นใจลุยได้ทุกสถานการณ์ เพราะเรามีระบบ diff lock มาให้แล้วเรียบร้อยนะ ในส่วนถัดมาก็จะเป็นในส่วนของระบบเกียร์ค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นเกียร์ manual 6 speed นะคะ เวลาเข้าเกียร์ถอยเอา มือสอดวงแหวนแบบนี้ดึงขึ้นดันไปด้านหน้า เข้าตำแหน่งเดียวกับเกียร์หนึ่งนะคะ เข้าเกียร์ง่ายและแม่นยำยิ่งขึ้นช่วงชักสั้นนะคะ จับกระชับมือนะ ตัวนี้เห็นไหม พวงมาลัยก็จะมีลักษณะเป็น3ก้านใหญ่ๆ1 2 3ออกแบบมาให้เราดูมีส่วนเว้าส่วนโครงค่ะ เวลาจับก็จะกระชับมือยิ่งขึ้นประมาณนี้นะคะ ถัดมาค่ะในส่วนของเบาะนะคะ รุ่นนี้ก็จะเป็นเบาะไวนิลนะคะ สีดำ ดีไซน์มาแยก 60-40 นะคะ ซ้ายขวาก็ปรับเอนได้นะคะ ประมาณนี้เห็นไหมเด้งเลย <laughs> พักนิดนึง ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวพาทุกท่านค่ะไปรับชมในส่วนของเครื่องยนต์นิดนึงแล้วกันค่ะ สำหรับรุ่นนี้นะคะ Spark 4x4 3.0S ค่ะ เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ 3,000 นะคะ มาพร้อมกับแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 190 แรงม้าค่ะ แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 450 นิวตันเมตรนะคะ สังเกตค่ะ การจัดวางตำแหน่งเครื่องยนต์นะคะ จะจัดวางให้เยื้องหลังเพลาหน้านิดนึง ช่วยในเรื่องของการกระจายน้ำหนักและยึดเกาะถนนเป็นเยี่ยมนั่นเองค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับคันนี้เลยค่ะ Spark 4x4 3.0S นะคะ กับสีบรอนซ์เงินนะคะ ราคาเฉพาะตัวรถคันนี้อยู่ที่ 687,000 บาทค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจสอบถามโปรโมชั่นเพิ่มเติมนะคะ สามารถ inbox หาปีใหม่นะคะ ตามลิงก์ในล่างตรงนี้ได้เลยนะคะ หรือ Facebook ส่วนตัวค่ะ ปีใหม่อีซูซุเพจอีซูซุเชียงรายสาขาเทิง by เซลปีใหม่หน้าตาประมาณนี้ฝากกดติดตามนิดนึงนะคะ แล้วก็อย่าลืมค่ะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ปีใหม่ด้วยนะคะ แล้วก็ปีใหม่มีช่องทางการติดต่ออีกช่องทางหนึ่งก็คือ TikTok หน้าตาประมาณนี้อย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะค่ะ อยากแต่งแบบไหนชอบแบบไหน อยากใส่ออฟโรดแบบนี้ใส่คิ้วล้อแบบนี้นะคะ สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ ปีใหม่ต้องขอขอบคุณทุกท่านมากๆเลยนะคะ ที่อุตส่าห์รับชมคลิปจนจบนะคะ ยังไงก็ ขอลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้ ขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายนะคะ บ๊ายบายค่ะ